สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยครับ ตอนนี้เราจะขึ้นไปเอากล้วยนะครับ เอากล้วยสุกก่อนนะ FC เนาะ เอากล้วยสุกลงมาก่อนนะ เดี๋ยวค่อยพิจารณากันนะ FC เนาะ ว่าเราจะเอากลับไปแบบไหนนะ กล้วยสุกนะครับ FC ตัวนี้ก็คือกล้วยสุกของเรานะครับ กล้วยยามแล้งนะครับ เดี๋ยวเราพิจารณากันนะครับ ว่าจะเอากลับไปแบบไหนนะครับ มีกล้วยสุกงานกี่เครือไม่รู้นะครับ FC แต่กลัวมันเละนะครับ FC เดี๋ยวเราลองเอากลับไปลองดูสักก่อนนะ FC เนาะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ด้วยครับ คือการมาเอากล้วยนะครับผม กล้วยสุกเราจะเอากลับไปได้ไหมครับ FC วันนี้นะครับผม ลองดูกันนะ FC นะ ว่าเราจะเอากล้วยสุกกลับลงไปได้ไหมครับวันนี้ กลัวมันไม่ได้กลัวดีนะครับ FC กลัวมันเละนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตัดปลีกล้วยก่อนนะครับ FC สวัสดีพ่อพ่อแม่ด้วย สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่ช่องสายลุยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตัดปลีกล้วยก่อนนะครับ FC ตัดทิ้งเลยครับ FC คือมันสุดแล้วนะครับผม เครือนี้ก็ไม่รู้ถึงเหมือนกันไหมครับผม FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่โจ้สายลุยนะครับ เดี๋ยวเอากล้วยสุกก่อนนะครับ FC มาจบคลิปเพียงแค่นี้ซะก่อนนะครับผม เดี๋ยวติดตามอีกคลิปตอนเอากล้วยลงไปกันนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่ด้วยครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ผมได้กล้วยเครือหนึ่งแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอากล้วยลงไปกันนะครับ FC มาแบกกล้วยนะครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยครับ นำกล้วยลงกลับลงไปนะครับ FC ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม วันนี้ก็แบกกล้วยสุกลงภูนะครับผม จะไปเถียงกันนะครับ FC ดีพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปโจ้สายลุยนะครับผม มาอยู่ด้วยกันนะครับ กล้วยนะครับผมวันนี้ขึ้นมาเอากล้วยนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่อยู่ช่อง อยู่สายลุยนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่ให้มาอยู่ด้วยกันที่ให้มาติดตามคลิป นี้กันด้วยนะครับผม นี่คือเอากล้วยลงไปเลยนะครับคืนนี้นะ เป็นกล้วยสุกนะครับผม อยู่ซอนโจ้ซ้ายเลยครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่ให้มาอยู่ด้วยกันที่ให้มาติดตามคลิป นี้กันด้วยนะครับผม อยู่ซอนโจ้ซ้ายเลยนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ซอนโจ้ซ้ายเลยนะครับที่มา ติดตามคลิปนี้กันนะครับ นี่คือมาเอากล้วยนะครับผมจะพลานลบอยู่แล้วนะครับ FC นี่นะครับผม สีเอากล้วยของผู้ชายนะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับสวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ซอนโจ้ซ้ายเลยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับแบกกล้วยนะครับผม มาเอากล้วยนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับ คุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันที่มา ตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ที่อยู่ซอนโจ้ซ้ายเลยนะครับผม วันนี้เห็นมาเอากล้วยนะครับผม คือภารกิจเห็นมาเอากล้วยนะครับผม คุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะครับขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ซอนโจ้ซ้ายด้วยนะ คือมันสุกแล้วนะครับ FC สุกเกินไปนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับขอบคุณ FC น่ารัก ทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ซอนโจ้ซ้ายเลยนะ เละเลยนะครับผม คือหนึ่งนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ คือภารกิจมาเอากล้วยนะครับผมวันนี้ คุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ยังไม่กินข้าวเช้าเลยนะครับขอกินกล้วยก่อนนะครับ FC เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอาอีกนะครับผม นี่นะครับกล้วย คุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ซันโจ้ซ้ายด้วยนะครับ วันนี้เราก็เอากล้วยลงมาคืนนี้แล้วนะครับแต่กล้วยเละนะครับผม แต่กล้วยสุกแล้วนะครับผม ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม อย่ามากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม กินกล้วยครับผม ไม่กินข้าวสารนะครับผม คุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้นะครับ ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม แล้วเกี่ยววันนี้มาเอากล้วยสุกนะครับ แต่กล้วยเละนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้นะครับ ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ผมขอให้โจ้ครบ 100,000 ซับนะครับ ให้โจ้ได้โล่ไวๆนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ฝากติดตามช่องโจ้สายลุยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม กินกล้วยนะครับ ผมยังไม่กินข้าวสารเลยนะครับ FC คุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปโจ้สายลุยนะครับผม ภารกิจวันนี้คือมาเอากล้วยนะครับ ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาตามคลิปนี้กันด้วยครับผม ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม ภารกิจวันนี้คือมาเอากล้วยนะครับผม กล้วยสุกคาเครือนะครับ FC คุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับ ที่เข้ามาดูคลิปโจ้สายลุยด้วยครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ขอจบคลิปมาคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ จุ๊บจุ๊บ